สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Identity ไฟว์ นั่นเองว้าวซึ่งวันนี้นะทุกคนเราก็จะมาซื้อ น้อง Mechanic หรือว่าน้องทองกวาใน skin คาปลายปัก ซึ่ง skin นี้เนี่ยน่ารักมากๆอ่ะเดี๋ยวกดให้ดูเลย คือ skin เนี้ยคือเหมือนอาหมวยอ่ะคือน่ารักจริงๆถึงจะไม่ใช่ main น้องก็เถอะแต่ว่าผมก็เล่นตัวน้องเป็นนะนี่คือ skin ของ ซี โอ เอ ด้วยก็ไม่อยากพลาดเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามากดซื้อกันเลยดีกว่า อ่ะกดซื้อไปเลยอันนี้เติมมาแล้วนะทุกคนอ่ะ เดี๋ยวตัวละครซื้อได้นะทุกคนมียิกซอพออ่ะ อ่าผมขอปรับ perk แป๊บปรับ perk แป๊บ น้องก็จะ พับไม้ช้าเพราะฉะนั้น เราเอา ตันไม้ไปละกัน อ่ะผมเซตประมาณนี้เนาะ งั้นถ้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วก็บอกไว้อีกอย่างหนึ่งว่าเล่นในโหมด แปด วี สอง ซึ่งผมรู้ว่าทองกวางไม่ควรเล่นใน แปด วี สอง แต่ว่าอยากลองเล่นดูว่ามันจะปั่นขนาดไหนตาที่แล้วเล่นมาแล้วตุย <laughs> ตุยเย่นะตาที่แล้วตุยเย่เลยทุกคนตาที่แล้วแมปนครไม่หลับไหลเลยไม่มีที่จุกจุกไม่ค่อยได้เลย ประกอบกับว่าไม่มีตันไม้ คือผมก็ไม่รู้นะว่า perk อะไรอ่ะมันจะทำให้ stun นานหรือว่า perk ตันไม้ตันไม้คือตันนานใช่ไหมไม่ใช่แค่ตันอย่างเดียว โอเคเกิดจุดปลอดภัยด้วยเราเกิดจุดเกิด hunter เลย เกิดจุดเกิด hunter เพื่อนทำอะไรปั่นเพื่อนโอ้เกิดกลาง map โจ๊กเกอร์ด้วย กบรอยเท้ากบรอยเท้ากบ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  โอเค ฮันอยู่ตรงกลางใหญ่ไม่ใช่กลางเล็กมันเกี่ยวไหมเนี่ย มา ขอน้องจอยมา ความจริง แปด วี สอง จอยเขาควรเอาไว้บล็อกเพื่อนเอ้ยเอ้ยบล็อกตัวเองเนาะ จริงไหม อ่า มาปั่นกระจอยก็ได้นะเพราะว่ามันเป็นโหมด แปด วี สอง ผมไม่อยากปั่นตรงกลางอุ๊ เดี๋ยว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  คือตอนนี้เราควรเราควรเอาจอยออกก่อน เอาจอยออกก่อนปั่นตรงนี้แหละ หรือหรือว่าเพื่อนโดนไล่ตรงนี้โอเคมา ได้อยู่ ตรงนี้แหละ เขาไม่มาทางนี้ใช่ไหม <laughs> โอ้โหเป็นตัวอะไรบ้างนะอ๋ออู่ฉางกับ ขาวดำกับโจ๊กเกอร์สินะโอเค คือน้องทองกวาดีตรงนี้แหละก็คือเขาจะได้แต้มการถอดรหัสเยอะ เพื่อนเมื่อกี้เราเห็นนะทำอะไร เราขอไปซื้อของก่อน เอ่อ ซื้อยาวิ่งไวก่อนเลยทุกคน เพราะว่าน้องคือจุไม่ถนัด ความจริงเราควรซื้อของเอาชีวิตรอดอย่างเช่นลักบี้ แต่ว่าเราก็ควรซื้อยาเพิ่มความเร็วไว้ก่อนอะ ต้อง speed ต้องเอาไว้ก่อน เดี๋ยวบังคับน้องมาก่อน เดี๋ยวไปที่ลับตาคนก่อน นี่ลับตาคนแล้วเหรอ นี่คือที่ลับตาคนแล้วเหรอ นี่มันคือที่ลับตาคนของคุณแล้วเหรอ เอาจับไปตัดปั่นตรงกลางนั่นแหละ เพราะว่าคนมักไม่ปั่น เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันจะ เอ่อ มันจะยาก เพราะว่ามันจะเห็นจอยไง ก็มาให้มันเห็นจอยไป อย่าให้มันเห็นเราทุกคน เพราะว่าล้มเท่ากับตายสถานเดียว ห้ามล้มเลย ตอนนี้ปั่นช้ามาก เพราะเพื่อนเจ็บ ผมรู้ว่ามันไม่ควรเอามา แต่ว่าอยากอวด skin ไง ด้วยความที่น้อง skin สวยเนาะ <laughs> มา ปั่นให้ได้ ปั่น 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 ปั่นเยอะๆทุกคน ปั่นเยอะๆ ปั่นเยอะๆ ปั่นเข้าไป ปั่นเข้าไป เต็มที่เลย ตอนนี้ปั่นช้ามาก เพราะฮันมี perk ปั่นช้า โอ้โห มันนับแค่สองคน เพราะว่ามันจะนับจาก สี่ วี หนึ่ง แล้วมันก็จะหารสองมา มา ปั่นให้เสร็จ เสร็จแล้ว โอเค เดี๋ยวผมซื้อลักบี้ก่อน น้องเล่นยากจริง ต้องซื้อลักบี้ ลักบี้กด F โอเค ปกติผมก็เล่น ก็กด F ตลอด เพราะว่าผมชอบเล่นตัวที่มันเปลี่ยนไอเทมไม่ได้ ซึ่งฮันจะมาตรงนี้หรือเปล่า ตรงกลางนี้ไม่ควรปั่นเนาะ มันจุดอันตราย แล้วก็ปั่นตรงนี้แหละ อะไร ขาวดำอยู่ไหน ตกใจหมด มา ปั่นอย่างต่อเนื่องทุกคน ปั่นต่อไม่รอแล้วนะ เอ้า จะกดเดินออก อ่า สถานการณ์ตอนนี้ก็ยังสงบสุขดีอยู่ ดีอยู่หรือเปล่าไม่รู้ รู้แต่ว่าน่าจะสงบสุขแหละ เห็นเพื่อนไม่ค่อยเจ็บ นั่นคือไม่ค่อยเจ็บของคุณเหรอ มีเพื่อนตุยไปคนหนึ่ง ตุยก็ถือว่าไม่เจ็บอะ ตอนนี้ขอเครื่องตรงกลางเสร็จแค่นี้ ขอแค่นี้ ขอแค่เครื่องตรงกลางเสร็จ ถ้าเครื่องตรงกลางเสร็จเราจะเล่นง่าย จุด จุดเรียบร้อย คือหุ่นหมดแล้วแหละ หุ่นเอาไว้ถ่วงเวลาเท่านั้นแหละ มา ซื้อของต่อ ก็เป็นน้ำหอมแล้วกัน น้ำหอม กดเลขอะไร กดเลขสอง โอเค มา เพื่อนหนีเร็ว ฮันมันมา ฮันมา สองตัวเลย เอ้ย ทำไมไม่สามารถใช้ไอเทมในขณะนี้เมื่อกี้ เมื่อกี้ทำไมไม่ได้ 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 แล้วก็ ไปแล้วโปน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  ข้ามอย่างเชื่องช้าทุกคนข้ามอย่างเชื่องช้า ข้ามอย่างเชื่องช้า ตอนนี้ลักบี้เหลือน้อยแล้ว อย่าเพิ่งพา hunter มาหาเราเราขอซื้อเข็มก่อนเข็มเข็มอยู่ไหนเข็มอยู่ไกลเหลือเกิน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  แลกน้ำหอมไปก่อนเพราะผมต้องการลักบี้ก่อน โอ้โห โอ้โหระแวงละระแวงระแวงละหนึ่ง ระแวงละหนึ่งเพื่อนอาจจะมาสายนี้ทุกคนเพราะฉะนั้นเราต้องหลีกหลีกก่อน หลีกก่อน เดี๋ยวเรากลับไปเอาน้ำหอม ถ้าได้ ฮิวตัวเองก่อนขอฮิวตัวเองก่อนอุตส่าห์ซื้อเข็มมา เราห่วงตัวเองก่อนทุกคนค่อย careful คนอื่นนะ ไม่ใช่ careful นะก็แคร์คนอื่นห่วงตัวเองก่อนค่อยแคร์คนอื่นเรียบร้อยฮิวละฮิวละ เมื่อกี้คือกดน้ำหอมไม่ติดนะเป็นอะไรที่แบบงงมาก โอ้ยฮิวได้ครึ่งหนึ่งแล้ว มาเพื่อนรีบฮิวแล้วก็รีบถอดรหัสเป็นประโยชน์ให้สังคม อ่าประเด็นคือน้ำหอมเราทิ้งไว้ที่ตู้นู้นน่ะ เราจะกลับไปเอาน้ำหอมยังไง นั่นคือประเด็น นั่นคือกระเด็น โอ้โหหลีกก่อนหลีก หลีกก่อนทุกคน หลีกก่อน เพราะว่า คือรอให้พี่เขาเดินออกก่อนไง มีคนไปช่วยไหม มีคนไปช่วยไหม มีเหรอ อ๋อ น้องนาอีไปช่วย ได้ได้ได้ ขอเดินไปเก็บน้ำหอม ทองกวาแค่มาเก็บน้ำหอมเฉยๆพี่ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งระแวงหนูไปนะ หนูแค่มาเก็บน้ำหอม พี่ไม่ต้องห่วงนะ หนูไม่ทำอะไรแน่นอน อุ๊ย เครื่องได้เยอะแล้ว ทุกคนเครื่องได้เยอะแล้ว เดี๋ยวไปรอประตูก่อนนะ เพราะเขามาโซนเครื่องแน่ๆ ประตูอยู่ตรงนี้ป่ะ หรืออยู่อีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งโอเค นั่งรถไฟไปดีไหม รถไฟจะไปโคราช ตดดังป้าดไปราชบุรี จุดเลยได้ไหม ไม่ทันเหรอ ไม่เป็นไร เพื่อนเร็วๆ รอที่ประตูอยู่ ต้องจะถอดรหัสจุดเลย จุด ต้องจุดแล้ว หรือ หรือมันโซไล่ที่อ่ะ โอเคจุดแล้ว เออ มันชาร์จมาประตูไหมไม่รู้ รู้แต่ว่าเราต้องสน การเปิดประตูก่อน มันไม่ได้ชาร์จมาทางเราใช่ไหมโอเค ชาร์จไปประตูนู้น เพื่อนอย่าเพิ่งมานะเพื่อน ประตูตรงนี้ใกล้เสร็จแล้วเพื่อนรอก่อน มันฮันมันไม่มีเปิดประตูช้าเพื่อนรอก่อน ขอร้อง ขอร้องให้เราได้เปิดประตูขอร้อง เออ โอ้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  แล้วก็วิ่งหนี หนีก่อนหนีก่อนแฉลงอยู่ทางนู้น เหลือแค่เราคนเดียวเหรอ เหลือเราคนเดียว เหลือเราคนเดียว ฮึ่ง เหลือเราคนเดียว เออ เพื่อนเราขอโทษอ่ะเราช่วยไม่ได้จริงๆ เออ เออ ต้องช่วยแล้วแหละ ต้องช่วยแล้วแหละประชากรมนุษย์ ช่วยกันทำตัวให้เป็นประโยชน์ ช่วยกันทำตัวให้เป็นประโยชน์ ทำตัวให้เป็นประโยชน์ รู้ว่ามันจะไปดักประตูไม่ไปหรอก ใครเขาไปกันประตู ประตูใครเขาไปกัน เขาไปท่อ เขาไปท่อกันหมดแหละพี่ พี่จินตนาการไปเองแล้วเขาจะไปประตู เขาไม่ไปประตูกันเขาไปท่อ เดี๋ยวไปท่อก่อนทุกคน ท่อเปิดแล้ว ไม่รู้ว่าตรงนี้ปิ๊บปิ๊บจับได้หรือเปล่า โอเคจับไม่ได้เราไปท่อทุกคนเราจะต้องรอด เราจะต้องรอด ตอนนี้มั่นใจว่าออกได้ มันค่อนข้างมั่นใจเลยว่าออกได้ ว้าวในที่สุดเราก็รอดสักที หลังจากที่โดนแกล้งมาหลายตาสุดท้ายเราก็รอด อ่ะก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสำหรับคลิปนี้เราต้องลาไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ ในที่สุดเราก็รอดเนาะ